ทางจังหวัดนั้นก็ ระมัดระวังเรื่องของพลุด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าที่สุพรรณถ้าจำกันได้อุทยานมังกรสวรรค์เหตุพลุระเบิดและทำให้เพลิงไหม้ไปในชุมชนรวมทั้งวัดวาที่อยู่ใกล้ๆกันมีผู้เสียชีวิตไปสี่รายมีผู้บาดเจ็บเป็นร้อยนะครับในแง่ของการเยียวยาในแง่ของการหาสาเหตุข้อเท็จจริงยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไปทางตำรวจเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีประชาชนมาแจ้งความ เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยสี่ร้อยกว่ารายแล้วครับบ้านเรือนเสียหายไปเจ็ดสิบเอ็ดหลังคนได้รับบาดเจ็บในแปดสิบแปดรายและยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยสิบหกรายด้วยกันส่วนในแง่ของการสืบสวนข้อเท็จจริงเมื่อวานนี้คนที่เป็นคนรับจัดงานเป็น organizer นะครับคุณสุภวัฒน์หรือว่าคุณสุภักษรก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากขอโทษญาติพี่น้องรวมทั้งคนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดทางบริษัทเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ก็คุยกับตำรวจอยู่ครับว่าจะจะดำเนินการได้ยังไงบ้างแต่ว่าในแง่ของพลุเนี่ยคุณสุภักษรบอกว่าบริษัทของคุณสุภักษรเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นคนหาพลุมาแต่ว่าไปให้อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจัดหามาทราบว่ามาจากทางสระแก้วนะครับเมื่อวานนี้คุณสุภักษรเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวครับพานายสยามสาระซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทแล้วไปติดต่อว่าจ้างนายสายทานแสนดีนำพลุมาจุดมาพบกับพนักงานสอบสวนด้วยด้วยนะครับซึ่งทางตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาว่าทั้งสองคนเนี่ยกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนสาเหตุจริงๆคุณสุภักษรบอกว่าตอนนี้ก็ยังมืดแปดด้านเพราะว่าคนที่เป็นคนจุดพลุซึ่งเป็นคนของคุณสุภักษรเองเนี่ยทั้งสี่คนก็ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมดเหมือนกันนะครับในแง่ของการเก็บกู้พลุต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้ทั้ง ทหารทั้งตำรวจต้องรวมกำลังกันนะครับในการที่จะนำเอาพลุซึ่งอยู่บริเวณทุ่งนาห่างจากจุดเกิดเหตุอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยยังหลงเหลืออยู่นะครับประมาณห้าสิบกว่าลูกต้องเอาออกไปก่อนแล้วก็สถานที่เกิดเหตุทางตำรวจก็ยังกันไว้แล้วก็ประกาศแจ้งเตือนประชาชนว่ายังไม่ให้เข้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุส่วนนี้คือสภาพความเสียหายของประชาชนที่ที่บ้านเรือนอยู่แถวๆนั้นแล้วก็เดือดร้อนได้รับความกระทบกระเทือนจากแรงอัดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์พลุระเบิดครับ
ที่ผ่านมาก็มีข่าวนะครับว่าทางผู้ว่าก็ดีนะฮะรายงานให้ทางมหาดไทยให้คุณบรรหารทราบว่ามาจากเรื่องของกระบอกยิงนะครับมันเอียงมันไม่ตั้งตรงนะครับอีกอีกกระแสข่าวหนึ่งนะครับอีกรายงานข่าวหนึ่งก็บอกว่ามันมาจากเรื่องของ
อืม ครับ
พลุมันไประเบิดในที่ต่ำ นะคือดินขับมีดินขับก็คือว่าดินที่มันผลักดันพลุขึ้นไประเบิดมันต้องขึ้นไปสักสองร้อยเมตรแล้วระเบิดทีนี้ดินขับมันอาจจะด้อยประสิทธิภาพมันก็เลยไประเบิดในจุดที่ต่ำพอต่ำปุ๊บสะเก็ดของพลุเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ลงมา ในถึงพื้นดินโดยที่ยังไม่ดับ
จุดที่เก็บพลุเอาไว้
มาลงจุดที่เก็บพลุเอาไว้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกสุทธิพวงพิกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้เหมือนกันว่าอาจจะมีสาเหตุมาจากอย่างที่บอกนะครับ
อืม
สาเหตุคือเกิดจากพลุน็อกคือพลุไม่ได้ระเบิดบนฟ้าตามปกติระดับไม่สูงเกินไปนะครับแต่ระเบิดบริเวณปากกระบอกที่ใช้จุดเลยนะฮะหรือระเบิดในระยะที่ต่ำก็ทำให้สะเก็ดไฟกระเด็นไปโดนวัตถุสิ่งของอื่นๆก่อนเกิดระเบิดอย่างรุนแรงแล้วงานนี้เนี่ยเขาเตรียมพลุเอาไว้ยิงเนี่ยนะครับคืนละสี่ร้อยนัดแต่คืนแรกวันเปิดงานเตรียมสำรองไว้ห้าร้อยนัดเพื่อเพื่อป้องกันพลุเสื่อมสภาพ
ครับ
ก็เตรียมไว้อีกห้าร้อยนัดรวมแล้วประมาณเกือบพันนัดนะฮะ แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแหละครับ
ครับ
อีกคดีต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการจับยาเสพติดได้จำนวนมากนะคะยาบ้าเกือบสี่ล้านเม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีกเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะคะก็คือนายนิพนธ์กนชาติหรือว่าแดงเป็นต่อแล้วก็มีการซัดทอดว่ามีทหารเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เลยมีการต้องนำตัวมาสอบกันนะคะนายทหารท่านที่ว่าคือพันตรีปิยณัฐเกตจำรัดนะคะเมื่อวานในช่วงหัวค่ำก็มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่พิษณุโลกค่ะเพราะว่าก็ไปที่ต้นสังกัดที่ค่ายบรมไตรโลกนาถแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในช่วงเย็นนะคะหลังจากที่มีการสอบปากคำกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตามข่าวเนี่ยบอกว่ารับสารภาพนะคะ พันตรีปิยณัฐรับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นคนขับรถขนยาเสพติดจากจังหวัดเชียงรายมาที่กรุงเทพโดยค่าจ้างในการขนคราวนี้เนี่ยหนึ่งล้านบาทนะคะแล้วก็หลังจากรับสารภาพแล้วเนี่ยนะคะก็มีการให้การในรูปคดีรวมถึงให้ข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่ายขบวนยาเสพติดครั้งใหญ่เพิ่มเติมอีกด้วยแต่ว่านักข่าวก็ไม่ได้ข่าวอะไรจากตัวท่านนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรส่วนอีกหนึ่งคนที่โดนซัดทอดเหมือนกันคือจ่าสิบเอกวีนัทนะคะจ่าสิบเอกวีนัทศรีใจหรือที่เรียกกันว่าจ่าซิปเนี่ยนะคะก็เป็นคนขนรถตู้ในขบวนการค้ายาด้วย ยังไม่ได้ตัว ทราบว่าอยู่ระหว่างการลาพักร้อนแต่คาดว่าน่าจะเป็นการหลบหนีออกจากพื้นที่แล้วด้วยนะคะ
อืม
และณตอนนี้ตัวของพันตรีปิยณัฐเองหลังจากที่มีการสอบปากคำกันแล้วช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็ อยู่ที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งไม่ได้มีการเปิดเผย
ครับ
ท่านผบ.ทบ.บอกว่าฟันไม่เลี้ยง นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับบอกว่าถ้าเจอทหารคนไหนนะครับซึ่งทหารมี สองแสน กว่าคนเนี่ยต้องมีคนไม่ดีนะครับคนไม่ดีเนี่ยถ้ารู้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับซึ่งทางกองทัพต้องการให้ทหารเป็นสีขาวถ้าไปทำแบบนี้เนี่ยนะครับฟันไม่เลี้ยงนะครับดำเนินคดีแน่นอนแต่ย้ำว่า ทหารที่เป็นคนดีเยอะกว่า
ครับ
นะครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เกิดขึ้นซ้อนกันสองเหตุการณ์เลยครับเด็กนักเรียนตีกันมีตั้งแต่ระดับมัธยมก็ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตอนประมาณสักสองทุ่มอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นการตีกันระหว่างเด็กนักเรียนเทคโนนะครับก็ไปดูเหตุการณ์แรกกันก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เป็นเด็กอาชีวะตีกันอยู่ที่บริเวณแขวงและเขตสวนหลวงนะครับทางตำรวจที่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามีเหตุได้รับแจ้งว่ามีเหตุนักชีนักเรียนอาชีวะตะลุมบอลกันที่ป้ายรถเมล์ปากซอยศรีนครินทร์สิบสี่ปรากฏว่าเป็นเด็กสอง สองโรงเรียนครับคือวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพกับเทคโนโลยีบางกะปิ มีทั้งมีดไล่ฟันกันมีทั้งปาระเบิดปิงปองเข้าใส่กันเจ้าหน้าที่ไปถึงก็สลายตัวกันไปนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เด็กนักเรียนลงมาจากรถเมล์คุณผู้ชมเห็นรถเมล์คันที่อยู่ด้านซ้ายมือในวงกลมนะครับรถเมล์คันนั้นเนี่ยเป็นรถเมล์ที่เด็กนักเรียนเทคโนโลยีบางกะปิเนี่ยมาเต็มคันรถเลยเสร็จแล้วพอผ่านจุดที่เด็กนักเรียนของโรงเรียนของเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมอยู่กรุงเทพอยู่เนี่ยครูพยายามที่จะกันเอาไว้แล้วแต่พอรถเมล์คันนี้วิ่งผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าเด็กนักเรียนช่างเทคโนโลยีอุตสาหกรรมกรุงเทพเนี่ยวิ่งตามไปแล้วก็พอรถเมล์จอดเนี่ยก็ยกพวกลงมาตีกันพอตำรวจสอบสวนก็ให้การต่างคนต่างบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งท้าทายกันก็เลยต้องมีการตีกันสุดท้ายตำรวจจับได้ไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนรวมประมาณแล้วประมาณสามสิบกว่าคนด้วยกันนะยี่สิบแปดรายครับที่จับได้เป็นของเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพเนี่ยยี่สิบสองรายแล้วก็เทคโนบางกะปิเนี่ยหกรายทั้งหมดนี้ยังอายุเพียงแค่ประมาณสิบห้าถึงสิบเก้าปีมีทั้งมีดดาบมีทั้งมีดหัวตัดมีแล้วก็มีทั้งระเบิดปิงปองด้วยก็เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาไปว่าร่วมกันชุลมุนต่อสู้เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองพัน บาท
อืม
นั่นเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเด็กนักเรียนคราวนี้ขาสั้นเลย
สายสามัญ
ที่ไหน
สายสามัญคือสองทุ่มเด็กนักเรียนตีกันที่หน้าร้านเกมแห่งหนึ่งเป็นสองโรงเรียนที่เขาว่ากันว่าเป็นคู่อริกันมานานมากแล้วครับโรงเรียนเทพลีลากับโรงเรียนปทุมคงคา
อืม
ก่อเหตุตีกันสองร้อยกว่าคนเหมือนกัน
โอ้โห
ตำรวจจับไปได้เทพลีลาเนี่ยจับไปสี่สิบห้าปทุมคงคาจับไปสิบกว่ารายคือเหตุมันเกิดก่อนหน้านี้ครับเมื่อวานนี้เนี่ยนักเรียนปทุมคงคา นั่งรถเมล์ไปสี่คันไปตีเด็กนักเรียนวัดเทพลีลาถึงที่เลยวันเมื่อวานวันวันเมื่อวานนี้นะครับก็เลยเทพลีลาก็เลยมาเอาคืนมากันหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วก็พอผ่านจุดที่ที่ว่านี้เห็นนักเรียนปทุมคงคานั่งอยู่ในร้านเกมก็เลยยกพวกลงมาตีกัน
สองวันก่อนปทุมคงคาไปวัดเทพลีลาถึงถิ่นนะคะพอวันถัดมาคือเมื่อวานนี้ก็เลยมาเอาคืนอ่า
อืม เอาบ้าง มาเอาคืนบ้าง
เอากับเขาด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพกับเทคโนบางกะปิ
หืม
นี้ กับวัดเทพลีลาเอากับเขาด้วยนะ
เอ๊ะปกติแล้วโรงเรียนชายล้วนกับโรงเรียนชายล้วนเขาคอมเมนต์กันไหมคะ
โอ้โห
มีครับมีครับ
ไม่รู้สิ วัดรังบัวของผมไม่เคยมีปัญหาตีกับใครเลยคุณเคยได้ข่าวไหมวัดรังบัวที่ใกล้ใกล้ๆบางแคที่ผมจบมาเนี่ยไม่เคยฮะเรียบร้อย
ชายล้วนกับชายล้วน
เด็กนักเรียนหญิงก็เรียบร้อยเด็กผู้ชายก็เรียบร้อย
แต่แต่แต่บางโรงเรียนบางโรงเรียนมีโรงเรียนที่ผมอยู่ก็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 มี
ไม่เคยตีกับใคร มีประวัติเคยตีกับเขาไหม
ผมเหรอเคย
ไม่ใช่หมายโรงเรียนของคุณอ่ะเห็นไหม
มีครับมีมีมี
แต่จอมขวัญเคยได้ยินไหมวัดรังบัวยกพวกตีกับ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยวัดรางบัวเอาเด็กโรงเรียนชายล้วนก่อน
ไม่กล้า เข้าทางเขาเลยเป็นไงล่ะ
วันที่สี่กุมภานะฮะก็มีงานเลี้ยงของวัดรังบัวนะราตรีบัวบานเชิญด้วยนะครับเอาละเราพักกันสักครู่
พักกันสักครู่ค่ะ
ต้องการจะพูดตรงนี้แหละขอบคุณมากครับ
ค่ะ